สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพา ทุกคนผ่าท่อนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าผมใช้นี่ครับใยแก้วจะเป็นใยแก้วเซรามิกนะครับ แบบแผ่นใหญ่นะครับ ที่ใช้กับรถบิ๊กไบค์นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ถอดฝาครอบก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอามาตัดตรงที่รอยเชื่อมเขานะครับ แต่เราต้อง mark ไว้ก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อเราใส่เอียงนะครับ เราก็ตัดไปเรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆตัดนะครับ ระวังมันสะบัดใบแตกนะครับ เจียไปเรื่อยๆเลยนะครับเจียไปเรื่อยๆค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พอตัดขาดแล้วก็ดึงออกนะครับ หาถุงมาใส่ใยแก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวปลิวไปข้างนอกมันจะคันนะครับ ตัวนี้คันมากผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวด้วยตัวนี้ ติดมือติดแขนติดขาเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ ถ้าใครนะครับชอบเสียงนี้อยู่แล้วก็อัดแค่ใยแก้วเข้าไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าเสียงมันออกแสบๆสักหน่อย ผมก็เลยจะ ถอด ตัวแป๊บกับตะแกรงเขาออกมานะครับ เพื่อจะมาทำเสียงใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ เพราะว่าตะเข็บด้านล่างเขาตรงกันอยู่แล้วนะครับ เราก็ตัดค่อยๆเจียไปนะครับ ค่อยๆตัดแต่งเข้าไปนะ ระวังมันเอียงแล้วมันจะกินเนื้อเวลาเราเชื่อมนะครับ อันนี้ผมใช้เชื่อมไฟฟ้าเชื่อมนะครับ หักออกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบสวมนะครับ แล้วก็จะมีข้างในเขาจะมีห้องกั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ห้องไม่ใช่ห้องกั้นหรอกเขาแค่เป็นล็อกแป๊บนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ ผ่าเปิดไส้แป๊บตะแกรงนะครับ ตรงนี้เขาเชื่อมไว้3จุดนะครับ เพื่อล็อกตัวแป้นยึดตัวไส้มันนะครับ แล้วก็เจียออกนะครับ ใช้ใบนี่นะครับเจียได้นะครับ ค่อยๆเจียนะครับ ไปเรื่อยๆ เจียจนรอยเชื่อมออกดีแล้วเราหาอะไรแทงนะครับ แทงอีกด้านหนึ่งกระทุงออกมานะครับ นี่ค่อยๆกระทุ้งนะครับ แต่ถ้าเรากระทุ้งแรงมันก็จะ ผิวข้างในมันก็จะยุบนะครับ ผิวไอตัวแผ่นกั้นเขานะครับ นี่ครับ มันจะเป็นไส้แป๊บตะแกรงนะครับ นี่ดูกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสวมนะครับ แบบสวมหักคอเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปในตรงแต่แป้นที่แป๊บกับตะแกรงอยู่นะครับ นี่ผมก็จะมาเจาะรูเพิ่มนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นเสียงแพร่นะครับ เสียงก็ จะดังนุ่มทุ้มกว่าเดิมนะครับ เราก็ตอกนำศูนย์ก่อนนะครับ ตอกนำศูนย์ตัวนี้ผมใช้เป็นดอกสว่าน3มิลนะครับ เจาะทั้งหมด40รูนะครับ40รู ก็ไม่ได้มีสูตรอะไรหรอกครับ ก็คิดว่าเฉยๆนะครับ ตอนแรก คิดแค่ว่าจะให้มันเสียงเงียบนะครับ ก็เงียบจริงๆนะครับ ดังทุ้มแน่นนะครับ ไม่มีเสียงแพร่ เสียงไม่แสบหูนะครับ ตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อันเดิมๆนี่ เวลาเราขี่นี่ ในหมู่บ้านก็จะเสียงดังนิดนึงครับ อันนี้ก็จะดังนุ่มทุ้มๆนะครับ เสียงเพราะดีนะครับ เจาะไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ เป็นแถว4แถวนะครับ แล้วก็ มาเจาะตรงกลางระหว่างแถว4แถวอีกอย่างละ3รูนะครับ ตัวนี้นะ ตอกตอกตอกนำศูนย์แล้วก็เจาะเจาะเจาะนะครับ เผื่อมีคนอยากทำเองก็ดูนี่จบก็ทำได้เองเลยนะครับ ตู้เชื่อมก็เป็นตู้เชื่อม เป็นขดลวดทองแดงทองเหลืองไอ้ตู้เชื่อมรุ่นเก่านะครับ ไม่ใช่ตู้เชื่อมพวกไอ้ปรับตัวเลขนะครับ อันนี้จะเป็นตัวรุ่นเก่า ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูครับ ก็จะปรับไฟได้อ่อนกว่านะครับ ได้อ่อนไฟดีกว่านะครับ ไฟเสถียรกว่า อันนี้เป็นนี่ครับใยแก้วครับ แล้วก็วัดเทียบเทียบนะครับ พันดู แล้วค่อยมาปาดมาตัดเอานะครับ กะเอา นี่ใช้คัตเตอร์ปาดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปาดง่ายอยู่ครับ ใยแก้วตัวนี้ เป็นใยแก้วเซรามิก นี่ลูกเข้ามา ผมก็เลยไล่หนีนะครับ เพราะว่ามันมีเศษใยแก้วเยอะแยะเลยครับ คันมากๆ กรีดกรีดกรีดก็ขาดแล้วนะครับใยแก้วตัวนี้ พันเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดมุมให้ดีๆนะครับ ให้อยู่มุมเดิมนะครับ มาร์กไว้ด้วยนะครับ ให้อยู่มุมเดิมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ยัดเข้าเข้าออกออกดูนะครับ เทียบดู ระยะของเขานะครับ แล้วก็ ดัดดัดงัดงัดแล้วก็เชื่อมแตกไว้นะครับ แตกไว้2มุมบนล่างก็ได้หรือจะ4มุมอันนี้ใส่ผมจะใส่ตัวหลังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจะมา งัดงัดเคาะเคาะสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะ แต้มไว้ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเราจะได้จัดมันง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ จัดง่ายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เชื่อม อย่าลืมเชื่อมยึดไส้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหลุด มันจะหมุนเสียงดังนะครับ เคาะดูขี้สแลกด้วยนะครับว่าเราเชื่อมติดหรือเปล่านะ นี่ถุงไม้ถุงมือแว่นตรงแว่นตาก็ไม่ได้ใส่ครับ ร้อนขามากเลยนะครับตอนกลางคืนแสบขานะครับเพราะว่าเราเชื่อม ใช้เวลาเชื่อมนะครับ แสงก็จะร้อนๆสักหน่อยนะครับ ถ้าใครจะทำก็หาชุดป้องกันตัวเองนะครับ เชื่อมอันนี้ มันอ้านิดนึงนะครับผมก็จะเหยียบงัดไว้แล้วก็แตกไว้นะครับ ตรงเท้าเหยียบตรงมืองัดขึ้นนะครับให้มัน ชิดกันที่สุดนะครับ ให้เข้ารอยแถวแถวรอยเดิมนะครับ ส่วนข้างหลังก็งัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ข้างล่างนะครับตัวนี้ ค่อยๆเชื่อมแตกมานะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นช่างเชื่อมอะไรนะครับ แค่ชอบทำเฉยๆนะ เชื่อมก็ไม่สวยแล้วครับติดๆขัดๆก็ค่อยๆเจียแต่งเอานะครับ เจียไปแต่งไป ถ้ามืออาชีพเขาก็จะเชื่อมสวยนะครับอันนี้ผมก็ ไม่เคยเชื่อมนะครับ ก็แค่อยากทำก็เลย จับผ่าเพราะว่าผมดูจาก YouTube ของเขาเนี่ยเขาพาทำ ผมดูขั้นตอนว่าเขาผ่าตรงไหนเขาผ่าด้านหลังตรงจุกนั้นนะครับ ผมก็เลยผ่าจุดแรกตรงนั้น ผมก็เลย ไม่ชอบเสียงว่ามันเสียงดังนี่แหละแต่ว่ามันวิ่งดีนะครับผ่าเปิดแป๊บตะแกรงของท่อชาญสปีด วิ่งดี แต่เสียงเวลารอบสูงๆมันเสียงดังเกินนะครับผมก็เลยเอามาเจาะเพิ่มใยแก้วเพิ่มรูนะครับ เจาะเพิ่มรูนิดนึง นะครับอันนี้ก็เชื่อมเสร็จไปนะครับ แล้วก็จะไปเก็บด้านหลังต่อนะครับรอยเชื่อมก็งูงูปลาปลาแบบนี้แล้วครับ ไม่เป็นไรเจียแต่งพ่นสีทับก็ไม่มีใครมาเห็นแล้วครับต่อด้านหลังกันต่อเลย ตัวท้ายนะครับฝาปิดท้ายมัน เหมือนเดิมนะครับเชื่อมค่อยๆไปไล่ไปเรื่อยๆแตกไปแตกไปใจเย็นๆนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับเหลือรอบสุดท้ายแล้วครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็ ท่อชาญสปีดของเขาก็จะมีท่อผ่าหมก นะครับผ่าหมกมีท่อผ่า2ระบบ แล้วก็มีท่อผ่าเปิดไส้แป๊บตะแกรงแบบนี้นะครับไส้แป๊บล้วนก็มีนะครับนี่เชื่อมเสร็จแล้วก็เคาะดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เจียขัดเคาะขี้สแลกออกนะครับ พ่นสี นี่ครับพ่นสีก็จะปิด ปลายเลสปิด ตรงป้ายนี้ไว้แล้วก็ปิดตรงข้อต่อที่เป็นเลสไว้นะครับแล้วก็จะพ่น พอดีสีผมมันหมดกระป๋องก่อนนะครับมันก็เลยไม่ทั่วผมก็เลย พ่นตั้งแต่ตรงที่เราเชื่อมนะครับนิดๆหน่อยๆนี่ ก็จะมาฟังเสียงกันนะครับ เสียงตอนเราเดินเบาก็อาจจะไม่ต่างกลางเก่านะครับแต่ว่ารู้สึกได้ว่าเสียงมันนุ่มกว่าเดิมแต่เวลาเราเปิดคันเร่งนี่เสียงเต็มนะเต็มแน่น แล้วก็ไม่ดังแสบๆจะเป็นทุ้ม อันนี้เป็นคอ25นะครับ25ไล่มา28 45ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของผมนะครับ